หน้าทงบ้านบึกดง เหลืองหมดแล้ว เหลืองหมดแล้วเหลืองหมดแล้ว อากาศนี่เนาะไผ หับซื้อข้าวดูดเสนอราคามาเด้อข้าวดูดข้าวดูดไผหับซื้อ ถ้าวิทย์ผลนี่ประมาณสี่ห้ามื้อนี่ก็สิดูดแล้วเนี่ย ถ้าเบิ่งผล ผลไว้นี่ก็ดูดแล้ว เสนอราคามาเบิ่งว่าไผรับซื้อแน่แล้ว ข้าวดูดนี่ เหลืองเบิดทงเลย ประมาณร้อยกว่าสอบ คือขายเบิดทงนี่ บ่ได้เอาไว้เลย คือโดดมาแม่นขายเบิดเลย ร้อยประมาณร้อยกว่าสอบปีกายนี่ได้อยู่ ร้อยห้าสิบคือขายเบิดปีนี้ยังบ่ฮู้สิได้ทำใดปีกายนี่ ร้อยห้าสิบสอบแม่นขายเบิดเลยโดดขายมือเดียวเลยโดดขึ้นไปคือ เอารถมารับเลย ปีนี้ก็ ถ้าเบิ่งวิทย์ผลก่อนว่าข่าวพายุมายังฮอดวันที่สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้แหละสิดูดประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละถึงเพราะมัน พ่อดูดไปแล้วทั้งเทิงเนี่ยก็ ก่อยไปแล้ว ถ้าแต่ผล กับพ่อค้าเพิ่นรับซื้อแนวใดพวกเขาดูดไฟรับซื้อก็ แจ้งราคามาได้เด้อ ว่าอยากดูด แล้วมันหลายตากบ่ไหวแล้วเขาร้อยกว่าสอบเนาะตากคือสิบ่ไหวดอกไปตากเขาเนี่ยโอ้ ไม่แต่ดูดมาแล้วแม่นขายเบิดเลย บ่ได้เอาไว้ ขายครับซื้อก็แจ้งมาเด้อแจ้งราคานี่แน่ เบิดทงเลย ปีกายนี่ร้อยห้าสิบ แต่ปีนี้จังบ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใด แม่นขายเบิดดูดมาแล้วแม่นขายเบิดเลย